ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้ครูนีจะพาเด็กๆ ไปดูวิธีการคัดแยกขยะกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ขยะที่เราทิ้งกันแล้ว เขาไปอยู่ที่ไหน วันนี้ประโยชน์ของขยะก็มีนะคะเด็กๆ และยังมีโทษด้วยนะคะ เด็กๆ อยากเรียนรู้หรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้ว ตามครูนีมาเลยค่ะ
เด็กๆจำได้หรือเปล่านะว่ามีถังขยะสีอะไรบ้าง อ่า มีใครจำได้บ้างหรือเปล่าคะ มาดูกันค่ะว่าถังขยะแต่ละสีหมายถึงอะไร ควรทิ้งขยะประเภทไหนลงไปในถังขยะสีนั้นๆ ถังขยะสีแดง มีไว้สำหรับทิ้งขยะประเภทขยะอันตราย ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่น เข็มฉีดยา หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง เป็นต้นค่ะ ถังขยะสีเขียว มีไว้สำหรับทิ้งขยะประเภท ขยะเปียก หรือขยะอินทรีย์ เช่น เศษอาหารจากผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ ใบไม้ต่างๆ ขยะประเภทนี้สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักได้นะคะเด็กๆ ถังขยะสีเหลือง มีไว้สำหรับทิ้งขยะรีไซเคิล หรือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น กระป๋อง กระดาษ ขวดแก้ว โลหะ แก้วน้ำ เป็นต้นค่ะ ถังขยะสีน้ำเงิน มีไว้สำหรับทิ้งขยะทั่วไป หรือขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้ เช่น ถุงพลาสติก โฟม ถุงขนม ขยะพวกนี้จะถูกนำไปฝังกลบเพื่อรอการย่อยสลายต่อไปค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าขยะที่เราทิ้งแล้วหายไปไหนเอ่ย เรามาดูกันค่ะว่าขยะหายไปไหน เมื่อเราทิ้งขยะลงถังขยะแล้ว จะมีพนักงานเก็บขยะขับรถมาเก็บขยะตามจุดต่างๆในชุมชน เพื่อที่จะนำขยะไปคัดแยก และส่งต่อไปยังที่ต่างๆ ขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ ก็จะถูกส่งไปฝังกลบ เพื่อรอการย่อยสลายต่อไปค่ะ ขยะที่มีพิษและเป็นอันตรายต่อเราและสิ่งแวดล้อม ก็จะถูกส่งไปยังโรงงานเผาขยะ เพื่อทำลายอย่างถูกวิธี เราไม่สามารถเผาขยะได้เองนะคะ เนื่องจากสารพิษจากขยะจะสามารถแพร่กระจายสู่อากาศ น้ำ อาจทำให้เราป่วยเป็นโรคต่างๆได้ค่ะ ส่วนขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ จะถูกส่งไปโรงงาน เพื่อรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งค่ะ ขยะที่เราทิ้งไปแล้วก็มีประโยชน์นะคะเด็กๆ มีประโยชน์อย่างไร มาดูกันค่ะ เราสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักได้ เราสามารถนำมารีไซเคิลแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ และเรายังสามารถสร้างมูลค่าให้ขยะโดยการนำไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ค่ะ เจ๋งไหมคะเด็กๆ แต่แต่แต่ขยะก็มีโทษเช่นกันนะคะ มีโทษอย่างไร ไปดูกันค่ะ ขยะจะส่งกลิ่นเหม็น เป็นมลพิษทางอากาศ และขยะยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคต่างๆ ที่ทำให้เราเจ็บป่วย ไม่สบายได้นะคะ การป้องกันและการลดการทิ้งขยะทำอย่างไรคะเด็กๆ มีใครตอบครูอูได้หรือเปล่าคะ อ่า เราจะต้องลดการใช้ถุงพลาสติกแล้วหันมาใช้ถุงผ้าแทน ใช้อย่างไร ตัวอย่างเช่น เวลาเราไปจ่ายตลาด ไปเซเว่น หรือไปโลตัส เราจะต้องนำถุงผ้าไปด้วย เพื่อใส่สินค้าที่เราซื้อนั่นเองค่ะ เมื่อเราใช้สินค้านั้นแล้ว หรือใช้หมดแล้ว เราต้องการจะทิ้ง เราจะต้องคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังนะคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่า ถังขยะสีไหน ต้องทิ้งขยะประเภทไหน ถังขยะสีแดง ทิ้งขยะมีพิษ หรือขยะอันตราย ถังขยะสีเขียว ทิ้งขยะเปียก หรือขยะอินทรีย์ ถังขยะสีเหลือง ทิ้งขยะรีไซเคิล และถังขยะสีน้ำเงิน ทิ้งขยะทั่วไปค่ะ เอ๊ะ แต่ทำไมเราต้องแยกขยะก่อนทิ้งลงถังคะ อ่า เพื่อง่ายต่อการนำไปทำลายอย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะ ชุมชนของเราจะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ถ้าเรามีระเบียบวินัยในการทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะเด็กๆ